จังหวะนี้ครับ ออกครับ3ทีสูตรนี้ แล้วก็ หัวนี่ไง ติดแล้ว
ได้
ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม วันนี้ครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Fanta TH นะครับอยู่กันในเกม l a City Surf Rebirth ครับ วันนี้นะครับผมจะมาตีบวกป้ายนะครับ ในงบ 20M ของน้องนะครับของน้อง ไอรอน โอเคครับ มาดูกันครับว่างบ
ไอรอนแมนหรือเปล่าไอรอนแมน
ไอรอนครับไอรอนแมนไม่รู้ครับต้องถามน้อง <laughs> ในงบ 20M นะครับจะดูครับว่าจะติดเท่าไหร่หรือจะเจ๊ง โอเคครับ
บวก
งบ 20M ครับ
โอ้ยบวก10ต้องเข้าแล้ว
ต้องดูครับว่าวันนี้จะเจ๊งหรือจะวินนี่ เริ่มกันเลยบวก5น่าจะชิวๆไป
จัดไป
20 M โอเค เฮ้ยพี่ขึ้นแล้วเหรอ
ก็พูดไปพี่
ยัง
อ๋อโอเคโอเคยัง
เอานะครับบวก3ก็ชิวๆนะครับมันเป็นป้ายของ
ลอยกระทง
ลอยกระทง ลอยกระทงแล้วกันน้องเขาฝากตีป้ายนี้ ป้ายเน่าก็ป้ายเน่าแต่น้องเขาทำไม
เหม็นเปล่าเหม็นไหม
ไม่เหม็นนะผมก็ไม่ได้กลิ่นนะ เอาละครับขึ้นบวก6นะครับจังหวะนี้จะตึงหน่อย ผมขอแยกเป็นสูตร เพิ่งบวกเมื่อกี้นี่เลย เอาละครับจังหวะนี้ขอเป็นสูตรไหนก็ไม่รู้อะมีสูตรไหนไหมครับทุกคน
อ๋อครับเข้าขอบจอเข้าขอบจอ
ขอบจอใช่ไหม เอาวะเนี่ย นี่เหรอ เอาละครับจังหวะนี้สูตรพิต้ามาแล้ว พวกเรียบร้อย1ศพ ใช้ใบไหมเนี่ยใช้ใบกระแตกไหมอ่ะ ไม่ใช้เหรอ โอเคโอเคไม่ใช้นะ ไม่ใช้ก็ไม่ใช้ โอ้โห น้องชายพี่ บวก6สูตรเปี้ยงโอ้โห เฮ้ย ทำไมบวก6มันยากจังอะ
เรื่อง
ใช้ใบไหม ฮะ ใบหมดป้ายหมดแล้วเนี่ย
รอมันมีงบอยู่ 20ก็ ถ้าเราแตกบ่อยๆก็ซื้อป้ายใหม่ก็ได้
เออใช่ใช่แต่น้องให้งบ 20M ไงแต่ผมไปเอานี้ไปรีให้น้องแล้วกัน
เฮ้ยโหมันจะรีป้ายนี่มันอยู่ขับไหนวะ
อ๋อน้องในขับ TSC เองครับผมน้องในขับ TSC
SC
ครับครับน้องฝากมา
SC นี่เขาท่านะขับนี้เขาสุดยอดอยู่
อ๋อ ครับครับแต่ ผมขอมันต้องสูตรไหนวะเนี่ยบวกในคลังเหรอ มาในกูดังแล้วกัน สูตรฟุก เออเฮ้ยป้ายเรานี่เฮ้ย จังหวะนี้ หก อะไรเนี่ย แตกสามอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเอาเก็บไป เอาป้ายอะไรดีอะพี่ หมดแล้วอะป้ายนั้นไม่มีอะ เอาป้ายอะไรดีอะทุกคน ป้ายแมวไหม
แม่ก็ดีนะจะได้แบบกับแข่งใส่
ได้แมวเดี๋ยวเนาะ ป้ายแมว10,000
ถ้าป้ายอย่างเงี้ยเราต้องรีไม่ช่องแชทบวกไม่ต้องใช้กันแตก
อ่ะผมซื้อมาสองป้ายเลยอะสองใบ แต่ตอนนี้งบน้องจะนี่250,000เองอะตอนที่บวกโอ้ถูก มีกล่องเดียวเอง
พาขอบจอ
<laughs> ให้พรเอามาจัดมาครับขอให้โยมคนนี้ติดหน่อยครับ
นี่เป็นโยมสั่งข้างล่าง
สาธุ มา
ปีอย่าง
ผมจะโดน คลิปนี้ผมว่า
โอ้ยร้อนหัว
ถ้าเจ๊งก็ขอโทษเด้อไอรอนเด้อน้องเป้เด้อ <laughs> พี่ก็ทำสุดฝีมือแล้วน้องชาย ถ้ามันแตะอีกแล้วผมบวกล้อเลย ล้อบวก7อ่ะขึ้นบวก7อ่ะ <laughs> มา
จัดไป
ล้อผมเองนี่แหละจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวถอดหัวมาก่อนถอดหัวไปพิธีเอาหัวดีกว่าหัวดีกว่าถอดหัวไปพิธีก่อน มา บวก6แต่ยากขนาดไหน ยากขนาดไหน ไม่ทำไม มันใช่เหรอ เออร้านค้าวะเชื่อน้องก่อน เฮ้ยมันหมด 9M แล้วนะ 9M แล้วนะยังไม่ได้สักอันเลยอ่ะมันยากจังอ่ะ หัวแท็กซี่เหรอไม่มีอะดิใครมีหัวแท็กซี่บ้างอ่ะ
โชคโชคโชค
ใครมีหัวบ้างอ่ะ ไม่มีเลย
มีแขวนในกระเป๋าครับ
ดึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จัดไป เอาสีอะไรอ่ะหัวน้ำโชค
สีนั่น
สี สีส้ม
ส้มสีฟ้าเดี๋ยวมั้งสีฟ้า ต้องเขียนว่าอะไรแท็กซี่เหรอ แท็กซี่
ตัวโอหรือเปล่า
อ๋อนี่ไงสีส้มเหรอ
ได้ตัวโอ
เอาสีอะไรอ่ะ มีส้มกับฟ้าครับ อ๋อมีส้มกับฟ้าเอาสีอะไรอ่ะ
เอาสีเอาสองอันเลย
อะไรจะจัดไป อ้าวสีฟ้าดึงมาแล้ว มา ร้านค้าใช่ไหม จัดไป เฮ้ย ของพูดดีว่ะ ไปที่หน้าสู่หน้าหลักอย่างนี้ใช่ไหมพี่มา แล้ว3กล่อง ฮะ อะไรอ่ะ อะไรขายกันแตก หน้าไหนมากล่องกันแตกอ๋อ อันนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหม จัดไป สูตรไหน มีอะไรบ้างเอ่ย มานะเอานะ สาวมา สาวมาดึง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  หัวโอ้โห สูตรใครเอ่ยมาบวก7เลย ลีลา7เลย บวก7หัวผมก็หาย เจ๊งหัวผมเจ๊งอ่ะไปอีกคนนึงอ่ะไปอีกอ่ะต่างแจ้งอีก สูตรน้องเขามันเยอะจริงนี่เลยเอา เอาแยกด้วยสูตรเยอะจริงๆคนนี้นี่กลางเลยอ่ะ แต่กว่านี้ครับ ออกครับ3ทีสูตรนี้ แล้วก็ หัวนี่ไง ติดแล้ว
เรียบร้อย
โอเคติดแล้วครับ บวก6
ไม่น้องไอ้น้องนี่มันโชคดีจังหรือมันอยู่ครับไหนนะ
อ๋อขับเดิมครับผม TSC ครับ เดี๋ยวผมหาป้ายก่อนไม่ต้องซื้อป้ายบวก5เลยป่ะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวผมซื้อตีบวกกัน โอ้ไม่ตีบวกขึ้นจังอะ
เฮ้ยแต่เขาเห็นว่าขับนี้ก็มีรับงานชนแว้นไม่ใช่เหรอ
มีครับมีครับ จัดเลยนะผมจัดป้ายแมวดีกว่าป้ายแมวเหมือนเดิม เหลืองบ บวกแมวบวก0เนี่ยมันไม่มีป้ายบวก5เลย แต่แมวมันขายง่ายไง เดี๋ยวบวก7ขึ้นบวกขึ้นแน่นอน ถ้าบวก7ติดทำไงเนี่ย งานเลยนะ งานเลยนะ one two
ต้อมสู้
ใส่ครับ1สูตรนี้สูตรนี้เหมือนเดิมครับ2สูตรเดิมเลย3เอาที่4หัวเรียบร้อย ผมใช้ใบเดียวมั้งมันจะไม่ได้ใช้ดิ มันจะไม่ได้ใช้ดิ พี่ตาว่าไงพี่สูตรไหนพี่
พี่ต่อ
พี่ต้อมสูตรไหนพี่ สูตรไหนครับ
ดีเลย
สูตรตีเลยใช่ไหม โอ้ผมว่าน้อง ผมว่าน่าจะเอาสักบวก8ให้น้องก็น่าจะโอเคนะถือว่าไม่ขาดทุนนะบวก8
ไม่ขาดนะไม่ขาดนะ
เดี๋ยวเราดูกันจะได้ไหมถ้ารอบนี้ติด7ก็ได้โอเคนะ ขอเถอะน้องเอ้ย หัวมังกรในตีกระโดดขึ้นไปยังไงวะเนี่ยใต้ท้องมังกรเดี๋ยวมั้ง
อ๋อตัวพี่หลุดแล้ว
มา บวก6ก่อน 1 2 3ไปหัว
ล้อหัวใคร
แตกครับ
ล้อหัว
แตกครับบวก7แล้วครับจังหวะนี้เหลือบวก6แล้วครับ ทำไมบวกยากจังอ่ะทำไมมันขนาดนั้นเลยเหรอผมไม่เคยบวกแบบยากขนาดนี้นะ เฮ้ยมันใช่เหรอวะมันแบบมันขนาดนี้เหรอผมไม่เคยรู้เลยนะ
เอ้ยเราจะไปซื้อทำไม เราก็เอา
20,000มาจัดล้อ โยนทิ้งโอ้ย ผมว่านะงานนี้ผมว่าน้องผมเจ๊งแน่นอนเลย เสียดายน้องเอ้ยให้ ขอเหอะขอเหอะ บุกคุกกันแตกดีกว่าล้อน้อง จะหมดแล้วอ่ะตังน้องอ่ะ
ต้นชีวิต
ฮึบ โอ้ไม่มาเลยอะมัด น้องชาย อะไรครับเนี่ย ผมเพิ่งเห็นว่ายากขนาดนี้นะ เฮ้ยมันยาก
บอกไปว่าดี ก็เพิ่งบอกไปว่าดี
ยากคลิปมาคลิปนี้แล้วดิ ทับไปเลยโอ้โหเจ็บแตก
หยุดชีวิตไว้ตีพรุ่งนี้ วันนี้ไม่มีดวง
ผมว่านะ โอ้โหเป็นจังหวะนี้นะ เจ๊งครับ วันนี้เจ๊งนะครับ คลิปนี้ครับ <laughs> คลิปที่เจ๊งที่สุดแล้วครับ 20M
เอาเรา16 14 8
ใครแบบอยากลองดวงหรือลองอะไรครับดูผมเป็นอุทาหรณ์นะครับ ว่าการตีบวกมันเป็นยังไง ผมบอกเลย จุกครับ จุกจริง
พอพี่20อ่ะผมถามตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
ถามว่าพอหรือเปล่าตอนนี้โดนไปแล้วครับ
จะเอาล้ออะไรไปบวกพี่
ไม่มีอะไรมีอะไรบ้างล่ะมีล้ออะไรเปล่า พี่จัดให้เฮ้ยขอบคุณน้องชายสกายเพย์ สกายเพย์ป่ะเนี่ย
ไหนล่ะ
จัดไปล้อเอาล้อเดียวพอล้อเดียวพอไอ้มาเลยแยะ
ไปเลยไปเลยไปเลยผมไม่ได้ใช้
เฮ้ยพี่บวกเอาอะไรอีกเอาล้ออะไรดีปะ
ล้อสงกรานต์
เนี่ยผมบวกล้อ
กัน
เออล้อของการเดี๋ยวต้องไปซื้อใบหมดแล้วเนี่ย โอ้ถูกครับคลิปนี้ครับใครก็ ที่ดูอยู่แล้วก็ ดูไว้นะครับว่ามันตึงขนาดไหน
เอ้ยไม่ก็กดตกลงเนี่ยกดบวกเรื่อยๆเลย
รัวๆไหลเลยไหมไหลเลยไหมหกเลยไหม
เลยไหลเลย
จังหวะนี้
เรียบร้อยไหล ไหลเลย
ไหลเป็นน้ำ
เฮ้ยมันไม่ใช่ผมว่า มันไม่ใช่แล้ว ผมว่าเจ๊งแล้ว 20M การตีบวก ก็คนดูนะครับดูไว้นะครับ
ตีบวกหกเลยมา
บวกไม่ติดนะต้องบวกรถนะจังหวะนี้
บวกรถ <laughs> โอ้โหบวกหกมันต้องซื้อกันแตกมาแหละเพราะว่าเงินละ 3M แล้ว น่าจะล้อสุดท้ายแล้วแหละ ล้อสุดท้ายแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
มีสูตรอะไรแล้วพี่
มันท้อแล้วไม่มีสูตรอะไรแล้วมีแต่คนขอสูตรแล้วผมก็แตกอ่ะ เฮียนี่อ่ะดูดิ คุณดูไว้10 ล้อแตกหมด10 ป้าย10 ล้อ
ตีอีก ตีอีก
โอ้โห
ตีอีกตียัดไปเลย
ผมว่าไอ้นี่มันไม่มงคลละไอ้เนี่ย
สูตรผม10 ปีนะ
มา รอบท้ายละ รอบท้ายละ โอ้โหรู้สึกว่าบาปรู้สึกบาปตัวเองเลยทำของน้องเสียตังค์ฟรีๆเลย
อ๋อก็ที่
7ไหนอะ รอของผมเหรอ ไม่มีพี่ขึ้นที่6เมื่อกี้ก็เฮี้ยไปแล้ว
ขึ้นไปหก
เนี่ยรอบนี้รอบท้ายแล้ว ฮึบนั่นไง เรียบร้อยตามสภาพนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะครับถือว่าเจ๊งครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ